วันนี้มาด่วนเฉพาะกิจนิดนึง พอดีเห็นคนในประเทศแชร์ผลลบนะครับ ว่า ผลเป็นยังไงนะครับ ก็โหค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็เป็นทัพที่ดีนะครับ เป็นทัพของเทพสี่ในเจ็ดปีศาจนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ตอนนี้มีทัพอยู่ใน เรียกว่าอะไรในในหัวผมเนี่ยเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆ จะค่อยๆเอามาแชร์กันนะครับ ต้องบอกว่า ซีซั่นนี้ ซีซั่นที่เท่าไหร่วะซีซั่นนี้ เกมเริ่มสมดุลมากขึ้นนะครับ มีหลากหลายทัพและแต่ละทัพไม่ได้ชนะขาดนะครับ ถ้าเจอแพ้ทางทีมที่เคาน์เตอร์ก็แพ้ไปเลยนะครับ ไม่ว่าตัวจะเก่งแค่ไหนจะมีอาวุธยังไง คือถ้าเจอแพ้ทางเนี่ย มันก็สู้ยากนะครับ ยกเว้นว่า เก่งมากๆ แต่งตั้งครบขุนเทพอะไรอย่างนี้นะครับ คราวนี้ลองมาดูกันนะครับ อ่ะลองดูนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูสองรอบนะครับ เดี๋ยวดูแบบยังไม่ตัดต่ออะไรเนาะอ่ะดูชื่อขุนพลนะครับ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ ผมขอเป็นสองเนาะเราค่อยๆไล่จังหวะดูนะครับ มันจะได้ไม่ช้าเกิน นะครับ สังเกตดีๆนะครับ Husky Level สามสิบเก้า นะครับ ลองดูนะครับ ความเทพของ เอส พี โลซกนะครับ อืม อยากได้ไม่ได้นะครับ เมื่อวานโหเปิดหาแทบพลิกแผ่นดินแม่งไม่ได้นะครับ <coughs> ลองดูนะครับ อือหือ โหดจริงๆ อือหือ โดนสูงค่าเข้าไปนะครับ จูล่ง อือหือ ลงตัวมากครับทีมนี้อ่ะมาดู skill combo นะครับซุนกวนซุนซ่างนะครับ buff ต่อสู้สี่ในเจ็ดปีศาจนะครับปูเลียนซือซุนลูปานซุนกวนซุนซ่างนะครับ ติดลบมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับโล่ป้องกันการโจมตีอ่ะ นะครับ แม่ของปวงชนกับอวยพรนะครับอ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คีย์ของทีมฮัสกี้คือโลซก เอส พี นะครับ แล้วก็เทพ สี่ในเจ็ด นะครับ แถมมีโลซกผาแดงนะครับ ช่วยล้าง buff แล้วถ้าออก buff บวกสูงค่าโลซกจะกางให้อีกรอบนึงอีกสองตัวนะครับ เราได้รับ buff บวกมานะครับ แข็งแกร่งมากครับชุดนี้ ใครที่มีโจจินนะครับ ขงเบ้ง เอส พี นะครับ เล่นได้นะครับ แล้วมีโลโซอีกตัวนึงนี่โหสวยงามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปแบบเร็วไวๆเนาะ อันนี้น่าจะ เห็นภาพแล้วนะครับ สวยมากครับ สวยมากชุดนี้ อ่ะ ก็ จบคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคงมีทับมาแชร์อีกหลากหลายมากมายนะครับ ก็จบเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน ขอบคุณครับ